หนึ่งความคืบหน้าที่ตามกันมาต่อเนื่องก็คือคดีทำร้ายลูกนายพลที่เชียงใหม่นั่นแหละนะคะก็อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆ
ครับ อืม ครับ เออ วันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเล็กๆหน่อยนะฮะ มาลินสกายผับยื้อยังไม่ยอมรื้อถอนก็เป็นคืบหน้าทางด้านต่างๆของคดีนี้
ค่ะ ใช่เรื่องนี้แหละที่เราจะคุยกันเพราะว่าหลังจากมีหนังสือคำสั่งจากเทศบาลช้างเผือกออกมานี่นะคะบอกว่าให้มาลินสกายแล้วก็เดอะคอร์เนี่ยรื้อย้ายโครงสร้างต่างๆแต่ว่าล่าสุดตำรวจเข้าไปตรวจสอบแล้วยังไม่มีการรื้อย้ายอีกเรื่องหนึ่งนะคะตำรวจก็พบพยานหลักฐานเพิ่มเติมจากกล้องวงจรปิดค่ะพบชายวัยรุ่นสองคนพาผู้บาดเจ็บเนี่ยออกจากมาลินสกายออกจากที่เกิดเหตุตอนนี้ก็เลยอยู่ระหว่างติดตามตัวชายสองคนนี้มาให้ข้อมูลนะคะชุดสอบสวนสืบสวนตำรวจภูธรช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่เปิดเผยความคืบหน้าคดีรุมทำร้ายร่างกายนายอิสรานุวัฒน์วันคาวิสันอายุ
ครับ อือฮึ ครับ
ยี่สิบสาม ปีลูกชายผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด จังหวัดน่านนะคะโดยบอกว่าได้หลักฐานใหม่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดจากร้านขายเครื่องสำอางที่อยู่ชั้นหนึ่งทางขึ้นลิฟต์นี่นะคะคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ซึ่งทางขึ้นลิฟต์นี้ก็เป็นเส้นทางไปยังร้านมาลินสกายชั้นสี่ในวันที่เกิดเหตุพบว่ามีชายชายวัยรุ่นสองคนกำลังพยุงคนเจ็บเดินออกมาจากลิฟต์และเดินไปทางลานจอดรถแต่ภาพเนี่ยไม่สามารถจับภาพใบหน้าทั้งสองคนได้ชัดเจนนะคะจากนั้นก็เห็นว่าชายสองคนได้พาคนเจ็บไปส่งที่หอพักเพื่อนหญิงของนายอิสรานุวัฒน์นี่แหละค่ะก่อนที่จะเดินทางกลับซึ่งตำรวจก็ถือว่าชายสองคนนี้เป็นพยานบุคคลที่สำคัญ
ครับ สำคัญนะ เพราะน่าจะเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดอืม
ถูกต้องรวมไปถึงอาจจะเป็นคนที่ทราบถึงคนสั่งการด้วย
ครับ อืม
ก็เลยอยู่ระหว่างติดตามตัวมาสอบสวนและให้ข้อมูลนะคะเพราะว่าตอนนี้พยานฝ่ายผู้บาดเจ็บก็ยังไม่มีด้วย
ครับ ตำรวจบอกว่าพยานฝ่ายผู้เสียหายยังไม่มีใครมาให้การเลย ก็คาดว่าหวาดกลัวอิทธิพลว่าจะถูกทำร้ายเออตำรวจบอกแบบนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าเรื่องของการให้ข้อมูลเป็นเรื่องสำคัญนะคะคดีจะได้คืบหน้าเพราะว่าตอนนี้เรื่องของคดีก็มีผู้มาให้มามอบตัวแล้วทั้งหมดห้าคนนะคะขณะนี้อยู่ระหว่างการประกันตัวออกไปชั่วคราวจากศาลจังหวัดเชียงใหม่
ครับ ครับ
หนึ่งในนั้นก็คือนายบอลนี่แหละนะคะที่เป็นผู้ต้องหานี้ด้วยขณะเดียวกันนะคะหลังจากที่มีหนังสือคำสั่งจากเทศบาลตำบลช้างเผือกให้รื้อถอนร้านมาลินสกายที่ตั้งอยู่บนดาดฟ้าชั้นห้าของโรงแรมเดอะคอร์บอกให้รื้อให้เสร็จสิ้นภายใน สามสิบ วันนับตั้งแต่ได้รับคำสั่งลงนามหนังสือวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนตรวจสอบแล้วเพราะว่าล่าสุดยังไม่รื้อถอนส่วนที่ต่อเติมที่เป็นโครงสร้างเหล็กตัวอย่างใดเลยนะคะ
ครับ ชั้นดาดฟ้าชั้นห้าเนี่ยนะที่เป็นร้านเนี่ยนะ
ใช่ค่ะที่เป็นที่เกิดเหตุนั่นแหละนะคะ
นะครับ อืมนะครับ ส่วนเรื่องของโรงแรม เดอะคอร์ ที่ก่อนหน้านี้นายบอลเนี่ยอ้างเป็นเจ้าของตรวจสอบเมื่อตรวจสอบเนี่ยเป็นของบริษัทโฮมรีสอร์ทจำกัด ก็ได้รับใบอนุญาตจากเจ้าพนักงานให้ก่อสร้างอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก สี่ ชั้น พื้นที่ สองพัน กว่าตารางเมตรจำนวนหนึ่งหลังได้นะครับ แล้วก็ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่โยธาตรวจสอบ เพราะว่ามีการกระทำผิดไปจากแผนผังบริเวณแบบแปลน แล้วก็รายการประกอบแบบแปลนด้วยนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ปปท.หรือว่าสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐเนี่ยสั่งให้มีการตรวจสอบการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ว่ามีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องหรือว่าปกปิดซ่อนเร้นหรือว่าละเลยการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่นะครับ ตอนนี้ก็รอรับรายงานอยู่นะครับ
ค่ะ
นี่เป็นความคืบหน้า ของเหตุทำร้ายร่างกายลูกชายนายพลนะฮะที่เชียงใหม่นะครับ